ครูแมกซ์ ภัทรกฤต ศิลปินดาราไทยและต่างประเทศ รับรางวัลอันทรงเกียรติ Asia Top Awards สองพันยี่สิบสี่ เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม ที่สยามภาวลัย รอยัลแกรนด์เธียเตอร์ ศูนย์การค้าสยามพารากอน ครูแมกซ์ ภัทรกฤต ดวงสนิท ผู้บริหารบริษัท เซอร์ไวเวอร์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด ผู้ผลิตรายการ The Survivor Thailand ได้รับรางวัล Asia Top Awards สองพันยี่สิบสี่ สาขา Best ซี อี โอ ซึ่งเป็นการสร้างสรรค์รายการ The Survivor Thailand ในการค้นหา International Boy Band กลุ่มแรกของประเทศไทย อีกทั้งยังเป็นรายการที่สร้างสรรค์สังคม ผลักดันเยาวชนของประเทศไทย และสร้างซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับสากล
ครับผมก็ อยากจะขอบคุณนะครับรางวัล Asian Top Award นะครับรางวัล Asia Top Award นะครับซึ่งเป็นรางวัล Best ซี อี โอ นะครับซึ่งก็เป็นรางวัลหนึ่งที่ภาคภูมิใจนะครับในการที่ทำธุรกิจทางด้านของวงการบันเทิงมานะครับก็ปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งรางวัลนะครับที่ภาคภูมิใจในตอนนี้นะครับผม นะครับ
ด้วยความที่ว่าเราคร่ำหวอดอยู่กับการกำกับหนังการทำอะไรลักษณะแบบนี้มาค่ะเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยไปในทิศทางไหนบ้างอะคะในปัจจุบันนี้
คือตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าอุตสาหกรรมของภาพยนตร์ไทยเนี่ยครับก็คืออาจจะต้อง เอ่อพัฒนากันต่อไป เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเอาภาพยนตร์ไปเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องดูกันต่อไปครับว่าในการที่จะดำเนินการกิจกรรมต่างๆนะครับในการที่เราจะก้าวเข้าไปเป็นอ่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ระดับโลกเนี่ยจะเป็นยังไงได้บ้างนะครับแต่ว่ายังไงแล้วก็ตามเนี่ยนะครับในในในส่วนของอุตสาหกรรมของภาพยนตร์เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็กำลังเร่งมือกันในการพัฒนาคุณภาพต่างๆในการที่จะให้ก้าวเข้าไปเป็นเอ่อ ภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงในระดับโลกระดับ global มากขึ้นนะครับผม
ถามถึงผลงานโปรเจกต์ในปีนี้ค่ะที่จะมีให้แฟนๆได้ติดตามกันค่ะก็จะมีผลงานโปรเจกต์อะไรบ้างอะคะ
ครับผมก็สำหรับงานตอนนี้นะครับก็ในส่วนของเอ่ออ่าในส่วนของโปรเจกต์ตอนนี้นะครับตอนนี้ที่ทำอยู่เนี่ยก็จะเป็นอ่ารายการ The Survivor Thailand นะครับซึ่งจะออกอากาศทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นะครับแล้วก็จะมีออกอากาศทาง วี ที วี นะครับผมก็ตอนนี้สำหรับในส่วนของรายการ The Survivor Thailand นะครับเป็นรายการที่เราจะเฟ้นหา International Boy Band กลุ่มแรกของประเทศไทยนะครับซึ่งล่าสุดก็เพิ่งแถลงข่าวไปนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราก็คัดน้องๆจากทั่วประเทศนะครับมา ยี่สิบ คนแล้วสำหรับการเข้ารายการตอนนี้น้องๆก็เก็บตัวอยู่ในบ้านแล้วเพื่อฝึกซ้อมนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะเริ่มบันทึกเทปแล้วนะครับซึ่งจะออกอากาศวันแรกเนี่ยก็คือวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นะครับแล้วก็มีสตรีมมิ่งเป็น Uncut Version นะครับทาง วี ที วี นั่นเองครับผม
ค่ะอย่าง Survivor Thailand นี่คือผลกระแสตอบรับนี่คือจากการที่ยังไม่ได้ออกอากาศคือกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้
จากคนที่รอติดตาม
ตอนนี้ก็คือในส่วนของอ่า The Survivor Thailand นะครับตอนนี้ รายการยังไม่ได้ออกอากาศ แต่ว่าเราก็ค่อนข้างที่จะโปรโมททางสื่อออนไลน์มากขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้องๆก็เริ่มมีแฟนคลับกันละนะครับก็ใช่มีมีด้อมละมีแฟนคลับกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเนี่ยก็คืออย่างที่เราการันตีไปตั้งแต่ตอนแถลงข่าวว่า
เริ่มมี
The Survivor Thailand ของเราอ่ะโปร่งใสเรื่องของการตัดสิน แล้วก็ไม่มีเส้นมีสายใดทั้งสิ้นอะไรเงี้ยงั้นน้องๆที่เข้ามาเป็นน้องๆหน้าใหม่ทั้งหมด แล้วก็ส่วนมากก็ไม่เคยมีผลงานมาก่อน แต่ว่าสิ่งที่เขาเข้ามาได้ก็คือเข้ามาได้ด้วยคุณภาพในตัวของเขาเอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการร้องการเต้นต่างๆนะครับผม
ค่ะ ก็คือจะเอ่อจะถามถึงในส่วนของงานภาพยนตร์บ้างค่ะในปีนี้จะมีภาพยนตร์อะไรให้ได้ติดตามกันบ้างอะคะ
ครับผม เอ่อสำหรับปีนี้นะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ทำรายการทำรายการอยู่ ซึ่งทำรายการก็หนักพอสมควร แต่ว่าภาพยนตร์เนี่ยก็คือคิดไว้ว่าเดี๋ยวประมาณสิ้นปีนี้นะครับ
เอาเหรอ
ก็น่าจะมีโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องใหม่ๆขึ้นมานะครับ ในการที่จะออกฉายทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับผมใช่ครับ
ค่ะแต่รับรองว่าคือจะมีผลงานภาพยนตร์ให้ได้ติดตามกันอย่างแน่นอน
มีครับแล้วก็คือคือภาพยนตร์พยายามจะทำทุกปีนะครับแต่ว่าตอนนี้ปีนี้มาจับรายการเป็นหลักก่อนอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเอ่อยังไงแล้วก็ตามเนี่ยในส่วนของภาพยนตร์เนี่ยก็คิดว่าน่าจะทำในสิ้นปีนี้แหละนะครับแต่ว่าก็เอาน้องๆที่ชนะในรายการ The Survivor Thailand มาเป็นนักแสดงนำด้วยครับผม
เห็นว่าก่อนหน้านี้ที่มีภาพยนตร์นี่คือจะออกเป็นแนวสยองขวัญแนวลึกลับ แต่ว่าเห็นบอกว่าอยากทำแนวไซไฟด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม ฮะ คือที่ผ่านมาก็ทำก็ทำทั้งแนวสยองขวัญไปแล้วทำทั้งแบบว่า romantic comedy ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรื่องต่อไปเนี่ยเราก็อยากจะทำที่มันเป็นเอ่อสืบสวนสอบสวนแล้วก็มีความเป็นไซไฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากนำเสนอมุมมองใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับจนจนจนคือต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้แบบว่า fix กับว่าแบบผมจะต้องทำหนังประเภทนี้อย่างเดียวอะไรเงี้ยผมก็พยายามจะหา งานหนังที่เข้ากับตลาดไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้มากกว่าครับก็สิ้นปีนี้ก็ไว้เราติดตามครับว่าจะมีภาพยนตร์เรื่องอะไรต่อไปครับผมครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมครับ